งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระบันทึกของพระญาณวิศิษฎ์สมิทธิวีราจารย์ พระอาจารย์หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม ต่อภาคสาม จังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์เสากันตศีลเถระ และพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ พร้อมด้วยภิกษุสามเณรเป็นอันมากเผยแพร่พระพุทธศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระในท้องที่จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง พระอาจารย์เสากันตศีลเถระ พักอยู่ที่วัดบุรพาจังหวัดอุบลราชธานีและได้จัดการสร้างสำนักสงฆ์ขึ้นหลายสำนักคือสำนักสงฆ์วัดภูเขาแก้วอำเภอพิบูลมังสาหารสำนักสงฆ์วัดดอนธาตุอำเภอพิบูลมังสาหารสำนักสงฆ์วัดป่าบ้านสวนงัวอำเภอม่วงสามสิบสำนักสงฆ์วัดบ้านเหล่าเสือโกกอำเภอคุลุสำนักสงฆ์บ้านด่านอำเภออำนาจเจริญสำนักสงฆ์วัดป่าท่าหัวดอน อำเภอเขื่องในท่านป่วยเป็นโรคชรามรณภาพล่วงไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สอง พระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระภาคสี่จังหวัดสกลนครท่านพักอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครแล้วไปอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านหนองผืออำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครท่านป่วยเป็นโรคชราภาพถึงแก่มรณภาพเมื่อเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สาม พระอาจารย์ดีฉันโนเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระวัดป่าภูเขาแก้วอำเภอพิบูลมังสาหารและสำนักสงฆ์วัดป่าแสนสำราญ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีทั้งสำนักสงฆ์วัดป่าบ้านด่านอำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีท่านป่วยเป็นโรคเส้นโลหิตในสมองแตกมารักษาอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าแสนสำราญอำเภอวารินชำราบไม่หายถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยสอง สี่ พระอาจารย์บุญสิงห์อยู่จำพรรษาสำนักวัดสางโศกเปลี่ยนเป็นวัดศรีธรรมารามได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรมีนามว่าพระครูพิสารศิลคุณ ห้า พระอาจารย์พันธ์ปาเรสโก อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดบ้านหนองไข่อำเภอยะโสธร จังหวัดอุบลราชธานีภาคสามจังหวัดสุรินทร์พระอาจารย์ดุลอตุโลพระมหาโชติพระอาจารย์น้อยอรินทโมไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระในท้องที่จังหวัดสุรินทร์ หนึ่ง พระอาจารย์ดุลอตุโลท่านพักอยู่วัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ ได้รับสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตรมีนามว่า พระครูรัตนากร เจ้าคณะธรรมยุตจังหวัดสุรินทร์และเป็นพระอุปัชฌายะ สอง พระมหาโชติพักอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าโยธาประสิทธิ์กรมทหารจังหวัดสุรินทร์ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระธรรมทิติยาน ปัจจุบันท่านอยู่วัดสุทธจินดา จังหวัดนครราชสีมา เป็นเจ้าคณะธรรมยุตจังหวัดนครราชสีมา และได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชมีนามว่าพระราชสุทธาจารย์ เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง พระอาจารย์น้อยอรินทโม พักอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าเนมิตรมงคล สถานีจังหวัดสุรินทร์ ภาคสามจังหวัดศรีสะเกษ พระอาจารย์ภูมิทิตธรรมโม ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ฝ่ายวิปัสสนาธุระจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อไปถึงจังหวัดศรีสะเกษแล้ว ท่านได้พักอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าสำราญ ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันท่านไปอยู่วัดโนนพระนิเวศ จังหวัดอุดรธานี ภาคสี่ จังหวัดอุดรธานี พระอาจารย์ภูมิทิตธรรมโม พระอาจารย์อ่อน ญาณสิริ พระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน พร้อมด้วยพระภิกษุและสามเณร หมวดละเจ็ดองค์ ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ในท้องที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อไปถึงจังหวัดอุดรธานีแล้ว พระอาจารย์ภูมิทิตธรรมโม พักอยู่สำนักวัดป่าโนนนิเวศ จังหวัดอุดรธานี ได้รับสมณศักดิ์ เป็นฐานานุกรม ของเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ เจ้าคณะธรรมยุตผู้ช่วยภาคสาม ภาคสี่ ภาคห้า รูปที่สาม มีนามว่า พระครูวินัยธร ภูมิทิตธรรมโม พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ ท่านพักอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านหนองบัวบาน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พระอาจารย์มหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านพักอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ภาคสี่ จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พระอาจารย์ศิลา อิสโร พระอาจารย์แว่น พระอาจารย์หอม พระอาจารย์ทองคำ พร้อมด้วยพระภิกษุและสามเณร หมวดละเจ็ดรูป ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ในท้องที่จังหวัดสกลนคร เมื่อไปถึงจังหวัดสกลนครแล้ว เวลานี้เผยแผ่พระพุทธศาสนา ฝ่ายวิปัสสนาธุระอยู่ในสำนักต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร อยู่สำนักสงฆ์วัดป่าถ้ำผาขาม จังหวัดสกลนคร สอง พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พักอยู่สำนักสงฆ์ยอดเขาเรียกว่าวัดป่าดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร สาม พระอาจารย์ศิลาอิสโรอยู่สำนักสงฆ์วัดโพชัยหรือวัดป่าอิสรารามก็เรียกตำบลวาใหญ่ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร สี่ พระอาจารย์กวาสุมโนอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านผู้อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ห้า พระอาจารย์แว่นอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านบัวอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร หก พระอาจารย์หอมอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านอุ่มเม่าอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร เจ็ด พระอาจารย์ทองคำอยู่สำนักสงฆ์วัดป่าฝั่งโคนอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ภาคห้า จังหวัดนครพนม พระอาจารย์เกิงอธิมุตโต พระอาจารย์บุญมา มหายโส พระอาจารย์ทองอโสโก พระอาจารย์สน พระอาจารย์คำ คัมภีโร พระอาจารย์จรัส พร้อมด้วยภิกษุและสามเณรหมวดละเจ็ดองค์ ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ฝ่ายวิปัสสนาธุระในท้องที่จังหวัดนครพนม เมื่อไปถึงจังหวัดนครพนมแล้ว ท่านได้แยกกันอยู่ตามสำนักต่างๆดังนี้ หนึ่ง พระอาจารย์เกิงอธิมุตโต อยู่สำนักวัดโพชัย ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ได้รับตำแหน่งเป็นพระอุปัชฌายะ สอง พระอาจารย์บุญมา มหายโส อยู่สำนักวัดอรัญญิกาวาส จังหวัดนครพนม ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตรมีนามว่า พระครูไพโรจน์ปัญญาคุณ สาม พระอาจารย์ทองอโสโก อยู่สำนักสงฆ์วัดป่าเกาะแก้ว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม สี่ พระอาจารย์สน อยู่สำนักสงฆ์วัดถ้ำบ้านนาโศก อำเภอนาแก่ จังหวัดนครพนม ห้า พระอาจารย์คำคำพีโร อยู่สำนักสงฆ์วัดป่าศิลาวิเวก อำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนม หก พระอาจารย์จรัส อยู่สำนักสงฆ์วัดป่าท่าควาย อำเภอธาตุพนม ภาคสี่ จังหวัดหนองคาย พระอาจารย์หนูภูล พระอาจารย์ล่า พร้อมด้วยพระภิกษุและสามเณร ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในท้องที่จังหวัดหนองคาย เมื่อไปถึงจังหวัดหนองคายแล้ว ท่านได้แยกกันอยู่สำนักต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระอาจารย์หนูภูล อยู่สำนักสงฆ์วัดป่าอำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย สอง พระอาจารย์ล่า อยู่สำนักสงฆ์อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ภาคสี่ จังหวัดขอนแก่น เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม พระอาจารย์มหาปิ่น ปัญญาพโล พระอาจารย์อ่อน ญาณสิริ พระอาจารย์ฟั่น อาจารโร พระอาจารย์อุ่น พระอาจารย์เกิงอธิมุตโต พระอาจารย์ศิลา อิสโร พระอาจารย์ภูมิมีทิตธรรมโม พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พระอาจารย์ดีฉันโน พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรประมาณรวมสามสิบรูปไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระในท้องที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อไปถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วได้แยกกันอยู่จำพรรษาตามสำนักสงฆ์ต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง พระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม พระอาจารย์ภูมิมีทิตธรรมโม พระอาจารย์กงมาจิรปุญโญ พระอาจารย์หลุย อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าวิเวกธรรม ตำบลโนนทัน อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น สอง พระมหาปิ่นปัญญาพโล พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านพระคือ อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น สาม พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านผือ ตำบลโนนทัน อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น สี่ พระอาจารย์เกิงอธิมุตโต พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าชัยวัน บ้านศรีฐาน อำเภอพระรับ จังหวัดขอนแก่น ห้า พระอาจารย์ศิลา อิสโร อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านคำไฮ ตำบลเมืองเก่า อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น หก พระอาจารย์อุ่น พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณร อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านทุ่ม อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น เจ็ด พระอาจารย์ดีฉันโน พร้อมด้วยหมู่คณะพระภิกษุสามเณร อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านโคกโจด อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น แปด พระอาจารย์สามา พร้อมด้วยหมู่คณะพระภิกษุสามเณร อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าบ้านยางคำ จังหวัดขอนแก่น เก้า พระอาจารย์นิน อยู่จำพรรษาที่สำนักสงฆ์วัดป่าสุมนามัย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เมื่อออกพรรษาแล้ว ได้พร้อมด้วยเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล และพระอุปัชฌายะ ในท้องที่อำเภอพระลับ จังหวัดขอนแก่น ออกเทศนาสั่งสอนประชาชน ให้ละมิจฉาทิฏฐิ เลิกจากการถือภูตผีปีศาจ ตั้งอยู่ในพระไตรสรณคม ทุกปีตลอดมาทั้งสามปี ครั้นเดือนกุมภาพันธ์ พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กำลังออกเทศนาสั่งสอนประชาชน ไปในท้องที่อำเภอน้ำพอง เจ้าพระคุณพระพรหมมุนี เจ้าคณะมณฑลราชสีมา มีบัญชาอาราธนาให้ไปจังหวัดนครราชสีมา จึงได้ย้ายจากจังหวัดขอนแก่นไปอยู่จำพรรษาที่จังหวัดนครราชสีมา โปรดติดตามธรรมสาระงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายวิปัสสนาธุระบันทึกของพระญาณวิสิทธิ์สมิทธิวีราจารย์ พระอาจารย์หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมในคลิปหน้าขออนุโมทนาบุญกับธรรมสวนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมของทุกท่าน สวัสดีครับ